สวัสดีครับ วันนี้คือสัปดาห์แรกของลูกศิษย์รุ่นแรกของน้าจอนนี่นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณครูคอส
สวัสดีครับ
เดินทางมาไกลเลย มาจากแคเมรูนคุณนะ คอสกินปนกบเป็นบ่
กินบ่เป็น
ดีใจกับลูกหลานบ้านฉัน ที่เด็กบ้านฉันได้เรียนกับคุณครูต่างชาตินะครับ เป็นอย่างน้อยๆให้เขาได้มีเวลาว่าง ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ได้รับเกียรติจากอาจารย์คอสนะครับ ซึ่งเป็นอาจารย์ภาษา ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียน
อยู่นาสมัยพิทยาคม นาสมัย
นาสมายพิทยาคม
แม่
ซึ่งเป็นคุณครูชาวต่างชาติเดินทางมาจากแคเมรูนนะครับแคเมรูนห่างจากประเทศไทยกี่กิโล
โอ้ไกลเนาะ
ไกล มันต้องบอกว่าไกลเติบเดี๋ยวพี่ถามหน่อยไกลเติบภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรไกลเติบ
อันนั้นบ่ฮู้
อันนั้นโม ไกลมันจะมี
Very very far.
มันอย่างนี้นะไกลคือฟ้า มันมีไกลไกลไกลเติบ ไกลเติบมันต้องกี่กิโลขึ้นรู้ไหมไกลเติบน่าจะประมาณ5 ถึง 10 กิโล
โอ้5 ถึง 10 กิโล
ไกลไกลเติบ
อันนี้มากกว่า10 กิโล อะไร
นะครับวันนี้น้องๆเนี่ยแพนกล้องไปดูครับอาคารเรียนต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวิภาคนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารที่เอื้อเฟื้อและเมตตาอนุเคราะห์สถานที่ให้ลูกๆและหลานได้เรียนพิเศษนะครับผมก็พร้อมที่จะตอบแทนโรงเรียนแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอันใดหรือสิ่งอื่นใดผมพร้อมยินดีสนับสนุนและล่าสุดผมจะมาสร้างศาลาตรงนี้นะครับ ผมดูที่ไว้เรียบร้อยและทางโรงเรียนได้อนุมัติสถานที่และเห็นดีอย่างยิ่งให้เด็กๆได้หลบแดดหลบฝนเวลาผู้ปกครองมารับนักเรียนนะครับเดี๋ยวรอฝนซาทีมช่างผมจะเข้ามาดำเนินการผมได้ออกแบบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมจะตอบแทนกับน้ำใจที่โรงเรียนนี้ให้ลูกหลานผมได้มาใช้สถานที่ในการเรียนพิเศษขอบคุณครูคอสนะครับซึ่งเป็นครูภาษาอังกฤษนะครับได้เด็กๆได้เรียนรู้ภาษาที่ชัดเจนขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดครับขอบคุณผู้ปกครองของน้องๆทุกท่านที่ให้ความสำคัญให้เวลากับ บุตรหลานของตนเองได้มา ร่วมโครงการดีๆจากน้าจอนนี่และเด็กๆได้ใส่เสื้อน้าจอนนี่ทุกคนด้วยนะครับขอบคุณนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ